บู่ตัวเนี้ยที่เราผสมไปเยอะมากๆมากๆอ่ะมันดีจริงหรือเปล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ FilmChom Review
มาพบกับเราใน อี พี สองแล้วนะคะทุกคน
ใช่แล้ววันนี้เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะทำสบู่ handmade ทุกคน
ใช่ ซึ่งเป็นสบู่ที่เราหาซื้อได้ในเซเว่นหรือตลาดทั่วไปแน
ใช่ จะบอกว่าคือเราเคยสังเกตไหมว่าสบู่มักจะแบบมีมันมีดีแค่อย่างเดียว
่ อืม
อย่างเช่น ผิวขาวก็ขาวขาวแต่แห้ง
อ่ะใช่
หรือชุ่มชื้นแต่ไม่ขาว หรือว่าแบบช่วยกระจ่างใส
ใช่
แต่ก็คือไม่ได้แบบไม่ได้ผิวชุ่มชื้น
อืม ใช่เพราะว่าวันนี้ที่เราทำสบู่กันเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยใช่
เราก็เลยรวมทุกสบู่มาเลย
ใช
เอ่ อแต่ว่าแต่แบบสบู่ที่เรามาใช้เนี่ยมีมากกว่าหนึ่งกล่องแน่นอน แล้วก็หลายยี่ห้อแน่นอน
เออ อืม
ใช่
แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวฟิล์มจะให้ดูว่ามีสบู่อะไรบ้างสบู่แต่ละอันมีคุณสมบัติอะไรที่ฟิล์มเอามาผสมกันเนาะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าฟิล์มอะด้วยความที่เราอะอยากได้สบู่ที่มีหลายคุณสมบัติไว้ในหนึ่งเดียว
ใช่
ทุกคนเข้าใจปะ
ใช่แล้ว
มันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์นี้ขึ้นมาซึ่งฟิล์มก็ไปเห็นตัวอย่างในตัวนี้มาด้วยใน
อืม
TikTok เออเห็นเขาทำกันเยอะแล้วเราก็แบบมันดีจริงปะวะ
อืม เออจริง
แล้วมันก็แบบตอบโจทย์เราด้วยสิ่งที่เราอยากได้ เราก็เลยจะทดลองให้ทุกคนดูว่ามันดีจ่ริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดี ใช่ ใช
เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าใช้แล้วผิวจะเป็นยังไง
ใช่แล้วเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
โอเคปะ ที่ทำ อืม มีอะไรบ้าง
มาเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นสบู่ที่เราใช้นะคะ ข้างในที่สองสี่ เจ็ดแปด น้ำเกลืออุปกรณ์ที่ใช้หั่น
มันก็ดึงสูง
หรือว่าเรา อย่างนี้ อืมเราไม่เห็น โอ้โหเยอะมาก
แค่พี่ได้เวลาโตชิม
แล้วก็จะใส่ ใส่หมดแล้วนะทุกคน ความชื้นเฉย
นี่จริงๆเอาไปกวนในหม้อนี่แล้วใส่ได้
ๆไม่เอา
ใช่
สวย แล้วก็รอดูนะว่าพรุ่งนี้จะเป็นไง ทุกคนอันนี้คือสบู่ที่เราใส่แล้วก็มาละลายเข้ากับน้ำเกลือไปแล้วนะ มันจะเป็นแบบข้นๆน่ะ ข้นมากเลย แล้วฟินก็ลองใช้ไปแล้วสักพักหนึ่ง แล้วมันก็ข้นจนแบบมันปั๊มไม่ขึ้น แล้วฟินก็เลยเอาน้ำเกลือเติมเข้าไปอีก มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ คือข้นมากๆอะ สบู่อะไรไม่รู้ คือไม่เคยใช้ข้นขนาดเนี้ย
ก็ทดลองใช้กันก็ไม่ถึงอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าแต่ละคนที่ใช้เนี่ย <laughs> ความรู้สึกเป็นยังไง
เออ ถ้า ถ้าส่วนตัวฟินนะ ฟินรู้สึกว่าฟองเยอะดี ใช้นิดเดียวก็คือฟองเยอะเพราะว่ามันเหมือนด้วยความแบบ
อืม ใช่
feeling แบบเป็นสบู่ก้อนมาก่อนสบู่ก้อนมันก็จะฟองเยอะใช่ไหมแต่ว่าฟินรู้สึกว่าคือด้วยความที่ฟินเป็นคนที่ผิวแห้งแห้งมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าผิวมันแห้ง ถ้าถามว่าอยากใช้ต่อ
ใช่
คือก็ใช้จนหมดอยู่แล้วแหละ เพราะทำไปแล้วเสียดายใช่ปะ ซื้อมาก็คือหลายบาทอยู่ หลายร้อยอยู่
ใช่ ใช่
แต่ก็แบบก็คงไม่อยากทำต่อ เพราะว่ามันผิวแห้งมันแล้วแต่คนนะเรื่องขาวเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มจะรีวิวอีกทีนึง
อืม มันจะเป็นขุย
เรื่องขาวมันคงไม่เห็นผลเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออตอนนี้
ใช่ ใช่ มันแบบมันต้องใช้ไปเรื่อยๆ เพราะนี่เรายังใช้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
ใช่ ใช่ มันก็เลยยังไม่รู้สึกเรื่อง
ใช่
เรื่องความขาวอะไรมาก
อ่า
แต่
ความรู้สึกของชมที่ใช้นะคะ ก็คือฟองเยอะหนึ่งแล้ว แล้วก็เวลาเราถูถูตัวไปแล้วเราเอาเอาน้ำราดตัวอย่างเงี้ย
เหมือนกัน
รู้สึกว่ามันเกลี้ยง แต่ผิวแห้งแล้วก็เป็นขุย
อื ม เออ อืม
เพราะว่าเป็นคนผิวแห้งเหมือนกัน
อืม
โดยส่วนตัวแล้วมีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยโดนเนาะ
เออมันต้องเป็นสบู่อะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะชุ่มชื้นกว่านี้อะเนาะใช่ไหมเออ
อืม ใช่ ฟินก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบถ้าสมมติว่าเราซื้อสบู่เหลวมาใช้อย่างเงี้ย มันผิวมันจะชุ่มกว่านี้ มันจะแบบเหมือ่นมีน้ำมันน้ำมันกว่านี้
ใช
หรือว่าถ้าใครเคยใช้ไอ้สูตรแบบเนี้ย
ใช่
แต่ว่ามันมีความชุ่มชื้นกว่านี้ก็แนะนำเรามาได้นะว่าเออใช้แบบไหนกันใส่ส่วนผสมอะไรเพิ่มเข้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มัน เออ ใช่อาจจะเป็นใส่พวก
น้ำมัน
เออ น้ำมันเพิ่มเข้าไปให้ผิวเรานี่แบบดูชุ่มชื้นใช่
เออ ถ้าใครอยากลองไปทำตามก็ลองไปทำกันดู เดี๋ยวเราจะค่อยๆมารีวิวอีกทีนึง หลังจากที่ใช้ไปสักพักนึงเนาะว่า เฮ้ยมันขาวจริงปะวะอะไรอย่างเงี้ยนั้น
ใช่
อี พี นี้เราก็เท่านี้แหละ แล้วเราก็ลาไปก่อนนะคะ
แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ